ปุ่มเดียวกดกางได้ กดเก็บก็ได้แบบนี้เลย ซื้อมาใช้เอง 1 เดือนเต็มๆ ถึงมาบอกกับพวกเราว่ามันดีจริง อัตโนมัติครับท่านผู้ชมดู หลายคนจะบอกว่ากางออกใครก็กางได้คุณหนึ่งใช่ แต่มีสักกี่ที่ที่มันหุบได้แบบนี้ท่านผู้ชม ถึงมีก็ราคาเท่านี้หรือเปล่าท่านผู้ชมดูที่ตะกร้ารีบจัดด่วนเลยครับ ราคานี้นะครับ ปกติเนี่ย275 บาทไม่ขายครับ ขายไปเลยครับ 100 กว่าบาท ในตะกร้ามี 2 ราคาให้เลือกคุณหนึ่งแนะนำให้เอาตัวเลือก 140 บาท ดีสุด หนาสุด แข็งแรงสุด ใช้ดีสุดครับ จัดไปมีหลายสีเลือกใครได้สีอะไรพิมพ์บอกคุณหนึ่งหน่อยครับว่าได้สีอะไรไป ใครกดทันยินดีด้วยครับ เพราะสินค้าจะหมดอีกไม่นาน100 กว่าบาทหาได้ที่ไหนกดหุบได้ จัดไปท่านผู้ชมฝนมาถึงแล้วไม่มีไม่ได้แล้วครับร่มแบบนี้อัตโนมัติ
สนใจสั่งซื้อให้กดไปที่แอป TikTok แล้วแตะไปที่รูปแว่นขยาย ให้พิมพ์ลงไปว่าครูหนึ่งสอนดี ให้ท่านผู้ชมมาสังเกตนี้ครับครูหนึ่งสอนดีที่มีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้า อันนี้คือตัวจริง ให้แตะเข้าไป แล้วมาที่หน้าหลักจะมีคำว่าพื้นที่แสดงสินค้าแบบนี้ ให้ท่านผู้ชมกดไปที่คำว่าพื้นที่แสดงสินค้าจะเห็นสินค้าเยอะแยะมากมายเลยท่านผู้ชมเลื่อนดูได้เลยอยากได้อะไรจัดได้เลยครับผู้ชมก็กดซื้อที่ร่มได้เลย กดซื้อตอนนี้ท่านผู้ชมก็เลือกสีครับ อยากได้สีอะไร อย่างที่คุณหนึ่งบอก แนะนำให้เลือกตัวเลือกที่ราคา 140 บาทครับ จะได้ตัวที่หนาขึ้น แข็งแรงขึ้นนะครับ แต่ถ้าท่านผู้ชมเลือกตัว 10 ก้าน ราคาก็จะถูกลงมา ขนาดเท่ากันทุกอย่างอัตโนมัติเหมือนกันหมด ต่างกันที่จำนวนก้านเท่านั้นเองครับ ถ้า 140 เนี่ย มันจะ 12 ก้าน แข็งแรงกว่า เลือกเสร็จปุ๊บก็กดซื้อตอนนี้ พอกดซื้อไปเสร็จท่านผู้ชมก็ใส่ที่อยู่อะไรต่างๆ แต่ถ้าเกิดว่าใครเคยซื้ออยู่แล้วก็ซื้อตามนั้นได้เลยนะครับ ทุกอย่างเป็นของแท้ 100% ครับที่คุณหนึ่งเอามาแนะนำ
จัดของดีแบบนี้ไปใช้งานกันกดส่งแบบด่วนๆเลยนะ กดสั่งแบบด่วนๆเลยครับท่านผู้ชม ปุ่มเดียวพับได้กางได้ครับ จัดไปครับใครซื้อทันพิมพ์มาว่าซื้อทันให้คุณหน่อยนะ ขอคนละหนึ่งแชร์ด้วยครับ เพราะยังมีเพื่อนๆอีกหลายๆท่านเนี่ยเขาอยากจะได้ของดีของแท้เหมือนกับพวกเราเนี่ยแหละ แต่เขาไม่รู้จะซื้อจากที่ไหน เขาไม่รู้จะถามใครดี ให้เขามาซื้อในตะกร้าที่คุณหนึ่งแนะนำได้เลยครับ กันฝนได้กันแดดได้